Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในช่วงลองเล่นทุกตัวละครนะครับ โดยที่ตัวละครวันนี้เนี่ยคือตัวละครที่มีชื่อว่า Thor โอดินสันก็ ตรงตามชื่อเลยนะครับก็คืออ่าบุตรแห่งโอดินนะครับก็โอดินสันนะครับ ก็ตัวละครนี้เนี่ยอ่าอ่า อ่า fact นะครับก็แสดงโดยคริสแฮมเวิร์ดนะครับในภาพยนตร์ เอ็ม ซี ยู นะครับแล้วก็ตัวละครนี้เนี่ย เป็นตัวละครเทพนะเป็นเทพอ่ามีน้องก็คือโลกิอันนี้คือ ใช่ป่าวะใช่อิงตามที่ผมดูใน เอ็ม ซี ยู น่าจะประวัติเดียวกันหรือเปล่าก็ เอ่อ Thor เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน Avenger ใช่ป่าวะ มันต้อง Thor ก่อนดิใช่ป่ะ Thor ก่อนแล้วค่อย Avenger นะแล้วก็ หนังของ Thor ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสี่ภาคใน เอ็ม ซี ยู นะก็เป็นตัวละครที่ผมไม่รู้ว่ามันเล่นไงไปว่าเราไปดู skill ของตัวละคร Thor เลยดีกว่าว่าตัวละคร Thor เนี่ย skill มีอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยไปโอเคมาเรามาถึงตัวละครของ Thor กันว่า Thor เล่นยังไงนะดูสิ เอ่อ skill ติดตัวหรือ passive เนี่ยก็คือ Thor Force นะครับดูดกลืน Thor Force เพื่อรับชีวิตพลังชีวิตโบนัสจานโจมตีศัตรูด้วยโยเนีย Bash จะ recharge Thor Force ทันที โยเนีย Bash คืออะไรวะ ตีธรรมดาเหรอ ก็คือใช้โยเนียเพื่อโจมตีศัตรูเมื่ออยู่ในสถานะตื่นขึ้น Thor จะสามารถยิงสายฟ้าเป็น ระลอกเพื่อทำ damage ได้ นี่เหรอ
For Asgard!
ยังไงวะไม่เข้าใจ โอเคมาดู skill แรกกันเลยดีกว่า skill แรกคือ skill คลิกขวานะคือการขว้างค้อนขว้างโยเนียซึ่งมันคือชื่อของค้อน Thor นะครับไปข้างหน้าแล้วไม่ช้าจะกลับมานะครับก็คือคุณเรียกเป็นโยเนียกับมาโยเนียก็ได้นะแล้วแต่จะเรียกนะก็กดคลิกขวาคือการเฟี้ยงค้อนไปตู้มนะครับถ้าโดนศัตรูเนี่ยมันจะกลับมาทันทีนะแต่ว่าถ้าไม่โดนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอ้ยต้องทำไงวะ
The enemy is here!
นี่นะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นป่ะมันจะตรงไปนะครับแต่ว่าจังหวะย้อนกลับเนี่ยคือโดนแน่นอนนะครับถ้าคุณอยู่ในระยะศัตรูนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ
Mjolnir strikes a heavy blow! <laughs>
โอเคผมเข้าใจแล้วคือใช้ skill อะไรก็ได้แล้วขอให้มีเอ่อ stack นะครับในการ ใช่ป่าวะเดี๋ยวดูดิ โอเค skill อะไรก็ได้ขอให้มี stack ไฟฟ้านะครับก็น่าจะใช้ได้ละอืม โอเคต่อไปเป็น skill shift คือ skill
Another foe vanquished!
พายุโถมนะครับกดค้างเพื่อควงโยเนียก่อนพุ่งตัวไปข้างหน้าแล้วซัดศัตรูให้กระเด็นถอยหลัง อ้อบินเหรอ ตูมโอเค เออผมจะบอกว่า skill shift เนี่ยของ Thor ถ้าคุณใส่ skin Love and Thunder เนี่ยนะครับมันจะมีเสียงกีตาร์ในตอนที่ Thor มันควงค้อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะให้ดูนะเป็นไง
Soldier. It's an honor. You're one of the best in the business. But performance yesterday was an assassin should be most Anyone's role model.
โอเคมาถึง skill ต่อไปนะครับ skill E skill E คืออะไรเอ่อ skill E คืออาณาเขตสายฟ้าเรียกสายฟ้าเพื่อฟื้นฟู Thor Force ตามจำนวนศัตรูที่โดนโจมตี
Lightning confinement! The enemy is here!
อ๋อโอเคเข้าใจละ ขอแค่อยู่ ในระยะแล้วก็ทำการ
Another foe vanquished!
spam skill ไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วกด E นะครับแล้วก็นั่นแหละอยู่ในระยะที่มันทำ damage นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวลองเคลี้ยงรัวๆดิ ขอแค่ผมสแปมโยเนีย ก็พอ แล้วกด E ทีเดียว
Lightning confinement!
โอ้ยมัน recharge เร็วนี่หว่าว่าแล้วมา Thor มันต้อง combo นี้โอเคงั้นเรามาดูในส่วนของตัวเราอ่า skill F กันเลยดีกว่า F มันคือ stack ใช้สามอันเลยเหรอ
Battle Fury burn!
โอ้โห แรงอยู่เด้อ
Another foe vanquished!
ก็ Thor ได้ทำการอะไรเอ่ย อ่า rune พลังปลุกพลังนะ Thor ใช้ Thor Force เพื่อเข้าสู่สถานะตื่นขึ้นโดยจะมอบพลังชีวิตโบนัสและเสริมพลังให้กับอ่า skill โยเนียแบรชนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าผมกดนี้
Lightning confinement!
แล้วกด
Our adversaries gather.
ไม่เพิ่มไหมมัน สแปมอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
Thus I smite thee!
โอเค เข้าใจแล้ว ได้หมดแล้วเนาะก็ เออมาถึงมา skill ของ ulti ของ Thor นั่นคืออะไรเทพแห่งสายฟ้าพุ่งตัวขึ้นฟ้าแล้วชาร์จพลังครู่หนึ่งจากนั้นจึงฟาด ไปที่พื้นทำ damage กับศัตรูที่อยู่ในระยะ
Behold the god of thunder!
โหมันขึ้นได้เรื่อยๆเลยวะเนี่ย โอ้โคตรแรง นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า skill team up ของ
Cower before Asgard's lightning!
Thor เนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูซิ team up Thor คืออันแรกคือโอดินสันคืนชีพนะครับก็เออผมขี้เกียจทำใหม่ให้ดูแล้วนะครับก็คือการที่เออทำก็ได้วะ การที่ Thor เนี่ยตายนะครับแล้วเฮล่าจะทำการชุบชีวิต Thor ขึ้นมานะผมตกไปตายมันจะนับปะวะ โอเคไม่นับใช่ไหม โอเคมาเกิดหรือเปล่า ต้องเกิดดิเกิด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 เฮล่ายิงดิ เออเนี่ย Thor เกิดแล้วนะครับเห็นไหม <coughs> ก็ถ้าสมมุติว่า Thor ไม่ตายหรือโลกิไม่ตายเนี่ยพลังชีวิตโบนัสจะเพิ่มขึ้นมาแทนนะครับก็เป็นพลังสีฟ้านะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตัว Thor นะ แล้วก็ต่อไปคือ team up ของพวกกัปตันอเมริกากับ เอ่อสตอร์มนะครับคืออะไร เทพสายฟ้า Thor ประสานพลัง Thor Force ให้แก่สตอร์มและกัปตันอเมริกาทำให้พวกเขาได้รับการเสริมพลังด้วยไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าเสริมพลังให้กับความสามารถกระหน่ำยิงของสายฟ้านั่นคือสตอร์มป่ะ เอ่อก็ถ้าเป็นสตอร์มจะเสริมพลังนะแต่ถ้าเป็นกัปตันอเมริกาเนี่ยจะเพิ่มพลังไฟฟ้าในการใช้โล่นะครับก็นี่นะครับ มันจะมี skill เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมสายฟ้านะครับ อืมปาแล้วมันจะแรงขึ้นนะครับเห็นป่ะโคตรแรงนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าตัว Thor เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเล่นเป็นหรือเปล่าหรือว่าเล่นยากไหมก็เดี๋ยวไปดูกันก็เราไปดูในส่วนของการเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง
Our adversaries gather.
ก็ไป เพื่อแอสการ์ด โอเค เราไปปกป้องแอสการ์ดกันดีกว่ากัปตัน
I was exiled from Asgard as a youth.
โอ้ เรามีกัปตันนะนี่บอกเลยเห็นไหม คือถ้าเล่น
Now I would lay down my life to
Thor เนี่ย ควรเอากัปตันมานะ
They'll be coming in
save
เพราะว่า
thirty seconds.
มันเป็นตัวแทงที่โคกันได้
Stay strong.
เห็นป่ะ
Cap! Holy cow!
นี่บินได้ด้วยนะครับ อย่างเท่
You sure make a guy feel better just by being here.
Same here.
Oh, come on, you're just kidding me.
We're at war.
ธอร์เนี่ยขอแค่คุณตี และ combo เป็นเนี่ย
Kidding is for later.
รับรองคุณยืนได้ทั้งวันนะ เพราะว่า F คือการที่คุณปลุกพลังตื่นใช่ไหม แล้วก็เอ่อ E เนี่ยเพิ่ม เปอร์เซ็นต์การเกิด
The battle starts in five,
เอ่อ Thor Force นะครับ
four,
นั่นแหละ คุณต้องพยายามปั้นไอ
three, two, one.
อันนี้ไว้นะครับ
You need to stop that vehicle in its tracks.
โอ้ชิป
Though battles take me across the stars, my heart is here,
<coughs> กัปตันช่วยผมด้วย ช่วยข้าด้วยกัปตันอเมริกา
and always will be.
I require some aid.
อืม ทีชาร่า
Fate is sealed.
จะไปไหน
Your soul unite. You made me do this.
My power grows!
เจ้ามันแอสการ์ดตัว
Life always goes on.
Healers on this plane.
ปลอม
Quantum Guard your rear.
โอ้ เจ็บมาก
Who has a healer's magic?
ใครมี healer ไหม Thor ขอหน่อย ข้าขอหน่อย
Healing power.
I am barely wounded.
You stop them in their tracks.
อืม อืม เฮ้
The enemy is here. Awaken the rage of battle. Thus I smite thee!
ฮ่าฮ่าฮ่าตาย ซะ
Cosmos heals you.
นางตัวถือดาบ
Lightning confinement!
Behind you.
จะไปไหน ไอเทพสายฟ้าปลอม
Not today.
บาตันข้า ขอโทษจริงๆนะ
I require some aid. Curious.
Who has a healer's magic?
ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
My vigor returns!
แนวหลังนั่นอะไรกันทำไมโดนตีกันอย่างนั้น
Dealt with Moon Knight's Ankh.
You stop them in their tracks.
อืม
Healing power.
ว้าวมันมีกัปตันอเมริกากับ
I have spotted an enemy.
Thor สองตัว อาจจะเป็นอัลตรอนก็ได้
Our adversaries gather.
ข้าต้องปกป้องสหายตัวน้อยที่พ่นน้ำนี่ แล้วก็นั่นคืออะไร กัปตันอเมริกาใช่ไหม เจ้าจะไปไหนสตีฟโรเจอร์ตัวปลอม อืม
We are undefeatable!
My power grows. Behold the God of Thunder!
ตายซะ
Thus I smite thee!
เจ้ามันกระจอก เจ้ามันไม่ใช่ สตีฟโรเจอร์
You stop them in their tracks!
มันก็แค่ตัวปลอมโคลนนิ่ง โอ้ ข้าเป็นเทพสายฟ้าไม่ได้เทพกล้ามเนื้อ
Who has a healer's magic?
Need some Rise, my friends! The dragon unleashed! I never miss!
I am barely wounded.
Some assistance, please.
และเพื่อนข้าไปทำบ้าอะไรกันตรงนั้นเนี่ย
Chance is over.
สตีฟโรเจอร์ ข้าต้องการเจ้า มาเดี๋ยวนี้ มาเดี๋ยวนี้ ข้าต้องการเจ้าสตีฟโรเจอร์
I'm hunkering down. Heals you.
You stop them in their tracks!
I have spotted an enemy. Who has a healer's magic?
The turret has been demolished.
ตายซะ
You brought more thunder than Lego?
ไอ้ผ้าคลุมสีดำ อุ๊ย
Judge, jury, executioner! A worthy foe.
Better stop that vehicle! Only sixty seconds left. They've made it halfway!
ว้าวจะตายกันหมดแล้วเอื้อ
Let's dance! Need some range. That's the boost I
There's still a
To battle
needed.
chance to stop them!
again!
Down to thirty seconds.
My thunder is still distant.
ไม่ทันแล้ว
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
My power grows. I am barely wounded.
โอ้
Who has a healer's magic?
ตายเรียบร้อย
I am wounded. Who will help?
ขนาดพวกมันไม่มีตัวแทงนะเนี่ย
What battle can continue without Thor?
Better stop that vehicle!
ข้าว่าข้าต้องทำการแทงให้มากขึ้น
Quantum magic.
อืม
They've made it halfway!
I
Stop
Never miss.
require healing.
them! Better stop that vehicle!
Stronger together.
I am barely wounded.
Rise, my friends! They've got more soldiers than us.
Heavy.
ว้าวข้าเข้าได้โง่บรรลัยเลย
That's a W M D if I've ever seen one. I require second chances.
Us against the world!
Together to victory!
Lightning confinement!
ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย
I require healing.
We make a good team.
Who has a healer's magic?
You stop them in their tracks!
ฮะเกิดอะไรขึ้น
It's too easy when you never miss.
What battle can continue without Thor? Witness my full might!
The cosmos heals you.
Who has a healer's magic? Judge! Jury!
This time I need healing.
Executioner! It was but a scratch.
Legendary!
Behold the God of Thunder!
ตายซะพานิเชอร์
Double K O!
I can...
เอื้อ
Only sixty seconds left. There's still a chance to stop them!
I am Thor Odinson, God of Thunder!
อือฮึ
Better stop that vehicle! They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them. Undefeatable!
Slow down!
Uh-oh, vulnerable. Coming right at ya!
Out of sight!
โอ้ จะบ้าตายรายวัน อืม
Better stop that vehicle!
Out of sight!
I'm good to go.
The lightning of Asgard returns!
Woo! I never miss!
It's now or never! Stop them!
Who has a healer's magic? My vigor returns.
โอ้
The dragon unleashed!
ตามมา ถึงนี่เลยเหรอ
Us against the world!
You were always outmatched.
พยายามจริงๆ
I am barely wounded. Slow down!
I need healing.
เฮ้อ
Cosmos heals you.
What battle can continue without Thor?
You stop them in their tracks! Only sixty seconds left.
Here's how you Yay!
Slow down!
Together to victory! Rise, my friends!
เจ้าจะไปไหน สตาร์ลอร์ด
My power grows!
Second chance is over.
Another foe vanquished! Twas but a scratch.
Double K O! Down to thirty seconds. That's three! You stop them in their tracks!
จะไป ไหน
You got them all!
ชนะแล้ว ข้าชนะสักที
Think about what you did, Castle.
The final ten seconds!
Behold the God of Thunder! Slow down!
We are undefeatable! You'll have to keep fighting until we have a winner.
Judge, jury, executioner!
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
Another cripple.
The enemy is here. Slow down!
气贯长虹。
โอ้ ตายละ
Remind me not to make the tiny shark angry, okay?
You're too loud.
To battle again!
<coughs> ชัยชนะเป็นของฝั่งข้า
Another epic victory! Big win!
โอเคก็จบกันแล้วสำหรับตัวละครของ Thor นะ Thor เนี่ยเป็นตัวละครแท้งที่ค่อนข้างจะต้องการแท้งอีกตัวหนึ่งช่วยนะ เพราะว่า Thor มันเป็นแท้งที่เขาเรียกไงนะมันมีสนามพลังไฟฟ้าแต่ว่ามันยื้อไม่ได้นานหรอกเชื่อมเหอะเพราะว่าโล่ขอขอให้มีเลือดแต่ว่ามันต้องการแท้งอีกตัวจริงๆนะอย่างกัปตันอเมริกาหรือว่าพวกตัวโล่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับก็สามารถเล่น co-op กับตัวกัปตันอเมริกาหรือว่าสตอร์มก็ได้นะก็ ไปลองเล่นกันได้สำหรับตัวละครของ Thor นะครับก็สำหรับผมก็วันนี้ก็มีแค่นี้ประมาณนี้เอาเป็นว่าเราไปดูในส่วนของตัวละครถัดไปต่อจากตัว Thor กันเลยดีกว่านั่นเป็นตัว อ่าหลังจากนี้จะเป็น ดี พี เอส ทั้งหมดนะเพราะว่า support กับแท้งเนี่ยผมเหลือแท้งเหลือตัวเดียวนะครับ support เนี่ยหมดแล้วเหลือ ดี พี เอส ล้วนๆแล้วตอนนี้ก็ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัวละครต่อไปต่อจาก Thor คือตัวอะไรก็ไปโอเคตัวละครต่อจาก Thor เนี่ยมีชื่อว่าตัวละครว่า Moon Knight นะครับตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นขวัญใจในปีที่ซีรีส์ออกนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันในตอนหน้าว่า Moon Knight เนี่ยมันเล่นยังไงหรือว่าการเล่นของ Moon Knight เนี่ยเป็นยังไงก็แล้วมาเจอกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณและก็สวัสดีครับ